คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม อะไรครับเนี่ย Wi-Fi List อะไรสักอย่างนะทุกคนหรือว่าเป็นเกมแบบสามสาวสามสีนั่นเองนะครับทุกคนก็ มีคนดูนะครับ ขอผมมาหาเจอแล้วนะครับ เกมนี้ขอผมมาว่า สวัสดีตอนดึกๆครับจานขอเกม Wild Fairies ค่าย โจ๊กเกอร์หน่อยครับ ที่สามสาวสามสีครับจานเจนนุ่นโบ โอ้โห จัดไปครับทุกคนเจนนุ่นโบก็มานะครับ ก็น่าจะเป็นเกมนี้นะ หาเจอแล้วทีแรกยังหาไม่เจอนะครับ ทุกคนก็เพิ่งมาเจอนะ โอเค เดี๋ยวจะจัดให้ดูแล้วกันคนที่ขอมานะ เอาทุนมา เก้าร้อยนะมาดูรายจ่ายกันก่อนเลยนะครับ ว่าเกมนี้รายจ่ายเป็นยังไงบ้างนะ ก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ โอเค รูปเสือเป็น Y แล้วก็รูป scatter เป็นดาวนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงฟ้าเขียว โอเค ไล่ลงมายันเลขเก้านะครับ ถัดไปก็สีเขียว สอง สาม สี่ ได้ ยี่สิบ free spin โอ้ เอ่อ อันนี้ major ก็มานะครับทุกคน ยี่สิบห้า รายจ่าย โอเค ไปไวๆนะ ดูแป๊บเดียวน่าจะรู้แล้วนะ ซื้อไปสิบห้า ห้าร้อย จัดไปดิ ห้าร้อยก็ห้าร้อยไปครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งพอดีนะครับทุกคน ไปดูกันว่าโบนัส เอ่อ สิบ ยี่สิบ ห้า เอาสิบก่อนละกันไปครับ สิบรอบกำลังดีนะ ไม่ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ สิบรอบก็จะมีด้านบนเป็นสัญลักษณ์พิเศษก็คือ สีฟ้ากับสีเขียวนะครับ เปลี่ยนช่อง สองถึงห้า นะครับ สีแดงไม่ได้เปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนเป็นตัว Y นะทุกคน โอเค อย่างนี้มาดิ Y เต็มช่องดิอย่างงี้ โอ้โห แต่ดี ดีว่าเป็นตัวถูกไม่งั้นแตกตั้งแต่แรกนะ อันนี้ตัวรายจ่ายถูกนะครับทุกคน Y มาอย่างเยอะ โอเคได้สิบอีก อีกสี่สิบแปดครับผม โอ้จะสีแดงไม่ได้อะไรนะทุกคน อันนี้ได้ได้หน้าลายปกตินะครับ เก้าสิบบาท โอเค จัดไป สงสัยแสดงว่าแบบ ยี่สิบ free spin น่าจะเลือกเป็นตัว น่า น่าจะได้แค่ตัวเดียวนะ สีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคุณเจนคุณนุ่นหรือคุณโบนะ <laughs> ผมก็งงอยู่ตั้งนานว่าเกมอะไรนะฮะ คุณสันทกเขาขอมานะ ก็เป็นวันแล้วนะครับ หาจนเจอแล้วก็นึกขึ้นได้เลยเล่นให้จัดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ โอเคจบแล้วครับทุกคนก็จบไปที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับทุกคน ขาดทุนนิดหน่อยนะ ซื้อกำซื้อไป ห้าร้อย โอเค จัดไป ซื้อไป ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ลองปั่นดูสักหน่อยเนาะ โหแสดงว่าเกมนี้ โอ้โห มาอย่างละสีเลย เกมนี้น่าจะมีปั่นเองเข้าเหมือนกันนะ scatter นะครับ มองดูแล้ว เหลือเจ็ดร้อยแล้วอะทุกคนซื้ออีกไหม ห้าร้อยยี่สิบห้าจัดไป ไปดูกันนะครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไง แต่รอบนี้เอาเปลี่ยนเป็นแบบห้า free spin บ้างครับทุกคน แบบห้า free spin โอ้โหได้ทั้งสามตัวเลยนะสามสีเลย เปลี่ยนเป็น Y นะครับ จัดไปอย่างนี้ก็แจ่มดิ โอ้โห แต่ไม่มาเลยนะ รอบที่สามแล้วอะได้ห้ารอบเอง เอ้า มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไร อะไรครับเนี่ย รอบที่สี่ครับ เรียบร้อยครับทุกคน รอบสุดท้ายครับ เออ มาที เออ มา เออ ตัดสินใจถูกแล้วกดไปเลยดอกนี้ mega win พันสองโอ้โห เมื่อกี้ลองกดไวไปดูนะ ลองล็อกกดไปเลย โอ้โห เข้าเฉยเลยทุกคน ก็จบไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ ต้องอย่างนี้ดิ ดอกสุดท้ายโคตรพีกอะ พันสี่แล้วทุกคน พันสี่นี่กำไรอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับทุกคน เดี๋ยวก็ปั่นไปต่อนะกันเนาะ เราเอาทุนมา เก้าร้อย นะครับ ลองปั่นเองบ้างแล้วกันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง auto อีกที จัดไปสิบ ไปครับ scatter น่าเป็น Y ด้วยนะ <laughs> เกมนี้ <laughs> น่าจะได้เล่นง่ายขึ้น <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็ auto ไปก่อน สิบ รอบนะครับทุกคน เออ ได้อะไรไหมอ่ะ เฮ้ย อย่างละสี่ สี่ช่องนะครับทุกคน ช่อง สอง สาม สี่ ห้า major jackpot แตก เอาดิ สามพันน่ะ งงเลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแจ็คพอตในเกม ไม่ใช่ว่าแจ็คพอต เอ่อ นอกเกมหรือเปล่านะครับทุกคน ก็คือน่าจะเพิ่มตาม bet เนาะ พวกข้ามมิอะไรเนี่ย minor major แล้วก็ grand น่าจะเพิ่มตามเน็ตนะ เอ้ย ตาม bet นะครับ bet สิบห้านั่นอยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครได้ grand นี่ก็ถือว่า หมื่นแปดพัน นะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแจ็คพอตเกี่ยวกับในเกมเนาะ ได้เฉย โอ้โห bet สิบห้า major สามพัน ครับทุกคน โอ้ดีใจมากไม่ค่อยได้นะตอนช่วงนี้เป็นแผลในช่องปาก <laughs> โอ้ย เจ็ดจุดห้า ซื้อ สองร้อยหกสิบสาม ของ สองร้อยหกสิบสอง จัดไปเลยนิดหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าผมกะว่าจะเอาไว้ สี่พัน แล้วก็ซื้อเศษด้านหลังนะครับ แต่ก็น่าจะได้คืนมาบ้างเนาะ ซื้อ bet เจ็ดจุดห้า bet อ่า แบบ ยี่สิบ หมุนแล้วกันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห จริงด้วยทุกคน หน้าผู้หญิงสีเขียวนะครับ หน้าผู้หญิงสีเขียวได้แค่ตัวเดียวด้วยนะ แบบนี้มาก็ไม่ได้เปลี่ยนวายให้นะครับ ถ้าแบบ ยี่สิบ ฟรีเกม โอ้โห จริงๆแหละ แต่แค่นี้ก็เอาแล้วทุกคน ยังไงก็ได้กำไรประมาณ สามพัน อัพนะครับ แบบนี้ เพราะผมจะไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะ โอ้โห เหลือเชื่อครับ เล่นครั้งแรกเลยนะ ก็จัดให้คนดูก็โอ้โหได้ใจผมไปด้วยเลยนะแบบนี้ ใครๆก็ชอบนะครับ <laughs> เปลี่ยนสีเขียวอย่างเดียวอ่ะ ตายเลย เป็นสิบหมดแล้วยังไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน ก็ยังดีนะ บางทีจังหวะว่าที่เขาแบบจะจ่ายพอดีนะเว็บอ่ะ ก็เลยได้นะครับทุกคน ก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะ ตอนเริ่มเล่นนะครับทุกคน มาอีกรอบ เอ้ย รอบนี้ซ้อนครับผม โอ้ย พูดลิ้นพันไปเลยครับทุกคน เจ็บปากอยู่นะ แต่ก็ดีใจ ยี่สิบฟรีเกมเป็นสี่สิบ สี่สิบรอบอะรอบเนี้ย เออ เว้ย เกมนี้ชอบให้กดไปเลยนะ ไม่ต้องรอลุ้นนะ <laughs> คือกดไปเลยแม่งเข้าเลยนะครับทุกคน โอ้โห มา ได้ให้ครบทุกอย่างเลย เมื่อกี้ได้อะไรแจ็คพอตแล้ว ฟรีเกมซ้อน แล้วก็แตกหน้าลายไปนะครับ พันกว่าบาทนะหน้าลายที่ได้ไปน่ะ ก็น่าจะครบแล้วเนาะ เพราะก็ออโต้ไปแล้วด้วยนะครับ เล่นทุกอย่างที่มีในเกมคุ้มนะครับ แบบนี้ เกมนี้โคตรจะคุ้ม <laughs> เมื่อวานก็โอ้โห เจ็บปากอะทุกคน เลยไม่ค่อยได้มาเล่นนะ เมื่อวานน่าจะเล่นไปแค่เกมเดียวนะครับ เกมตลาดน้ำไทยเรานะ ก็พอได้ได้ไปอยู่นะครับ เกมนั้น โอ้โห เสียดาย ช่องสองไม่มา โอ้โห ผ่านไปตั้งยี่สิบกว่าหมุนแล้วนะครับทุกคน แต่ก็ยังได้อยู่ประมาณร้อยเดียวเองนะ มันแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมว่าเล่นเล่นวัดไปเลยนะครับ ห้ารอบได้สาม สามตัวเลย สามสี เผื่อลงมาเราจะได้เต็มหน้านะครับทุกคน แบบนี้มีโอกาสเสี่ยงมากกว่านะ ถึงสปินจะเยอะนะครับทุกคน แต่ก็มันไม่ได้เปลี่ยนให้เป็น วาย อย่างเงี้ย มันก็ไม่เชื่อมหน้าลายกันนะ สำหรับเกมนี้ผมแนะนำว่าไม่ห้าก็เอาแบบสิบก็ได้นะ สอง สองตัว สามตัวนะ เอา เอาคุณเจนกับคุณนุ่น หรือคุณโบเราก็เลือกเอาเลยนะว่าจะเอาใครนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะ อันนี้เรียกตามคุณสันทกเขาบอกมาเฉยๆนะ ผมเองก็ไม่ได้จงใจที่จะบอกเป็นเจนนุ่นโบอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของมาดูแล้วโดนอีกนะ โอเค ดอกนี้สามสิบครับทุกคน โอ้โห พูดแบบไม่เต็มปากนะทุกคน เจ็บปากมากนะ ได้น้อยมากเลยอ่ะทุกคน สี่สิบรอบได้แค่เนี้ย เออ จัดมาอีกสามเจ็ด รอบที่สามสิบเก้าครับ รอบที่สี่สิบ รอบสุดท้ายครับ เออ อะ อย่างดี เอ้า ได้เพิ่มมาอีก สองร้อยสิบเก้า ครับทุกคน ขาดทุนไม่เท่าไหร่นะเนี่ย โห จัดสี่สิบรอบนี่เหลือเชื่อเลยนะ ได้แค่นี้อ่ะ เพิ่มเบ็ดไปแล้วปั่นเองแล้วกันนะ เบ็ดยี่สิบ สิบเจ็ด เอายี่สิบดีกว่านะ เลขกลมๆไปเลยนะครับ จัดไป ก็เดี๋ยวถอนยังไงถอน สี่พัน แล้วกันนะครับทุกคน สำหรับคนที่ขอมาก็ประมาณนี้นะครับ เล่นอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าจะให้เช็คอะไรนะครับ แต่ก็เล่นให้ดูตามคำขอแล้วกันเนาะ ขอมาไม่เคยขัดนะครับ จัดไปเลยนะ เอ้า มาอีกหรือเปล่า กดไปเลยนะเมื่อกี้ เอ้า ยังไง ไม่มานะครับ อ้าว กลับมาอีกหกสิบ จัดไปไม่เป็นไร ต่อเลยครับ กำไร สามพันหนึ่ง นะครับทุกคน ดอกนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมีมีเบ็ดสิบห้าอยู่นะ ได้เพิ่มหรือเปล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน ก็พอเท่านี้ดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะกำไรน้อยลงไปกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับทุกคน ในเมื่อก็ โอ้โห ได้หลายอย่างเลยครับทุกคน คุ้มจัดๆเลยนะ เปิดบินได้ดีมากนะครับสำหรับวันนี้นะ เล่นอยู่ในช่วงหัวค่ำนะครับทุกคน ก็ เล่นให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมาแล้วก็เล่นให้ดูคนที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว แล้วก็คนดูทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนถอน สี่พัน นะครับเนี่ย โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้เมเจอร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาเป็นว่านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ได้ค่ายาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปรักษาปากอีกนะครับทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บายครับ